one ลุมพินี พระจันทร์ฉายทุบแต้มดิเบลลาผงาดครองแชมป์โลกสอง กติกา ศึกวันลุมพินี หกสิบแปด สร้างความเร้าใจสุดขีดให้กับแฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้สมเป็นรายการใหญ่ไตรมาสสองเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยนักกีฬาการต่อสู้แถวหน้าทั้ง สิบสอง คู่ต่างโชว์ฝีมืออันดุเดือดสร้างความประทับใจแก่ผู้ชมในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก คู่เอกที่ทุกคนเฝ้ารอ พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ วัย ยี่สิบเก้า ปีเผชิญหน้าโจนาธานดิเบลลา นักสู้อิตาลี แคนาดาอดีตเจ้าของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นดีกันเพื่อชิงตำแหน่งราชันวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทที่ว่าง ดูคลิปวันลุมพินีวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย เวอร์ซัสโจนาธานดิ เบลลา สองยกแรกทั้งสองฝ่ายต่างชิงไหวชิงพริบและวัดความเร็วกันไม่มีใครยอมใครส่วนช่วงเวลาที่เหลือพระจันทร์ฉายเร่งสปีดเปิดเกมบุกโจมตีเป็นชุดเล่นงานดิเบลลาได้หลายจังหวะครบ ห้า ยกพอระจันฉาย ชนะแต้มเอกฉันท์สวยงามคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทมาครองเป็นเส้นที่สองสมใจนั่งแท่นแชมป์โลกสองกติกาคนล่าสุด คู่รองของรายการซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ วัย ยี่สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์รับน้องโหด ก้องธรณีสอสมหมายมวยพูดน้อยต่อยคมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบูรณ์ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ภาพรวมเกมการชกตลอดทั้งสามยกเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กที่อาศัยชั่วโมงบินเหนือกว่าดักศาสตร์แข้งขวาโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำแม้ก้องธรณีจะทำการบ้านมาดีได้จังหวะตอบโต้หนักๆหลายดอกแต่เมื่อครบสามยก กรรมการเห็นพ้องให้ซุปเปอร์เล็กเข้าวินไปด้วยคะแนนเอกฉันท์เรียกความมั่นใจก่อนไปล่าบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ จากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ขณะที่อีกหนึ่งคู่เดือดที่แฟนมวยรอชมล้นหลาม เสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า นักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบุรีเปิดศึกสางแค้นเคียมรันนาบาติจอมบูไร้พ่ายวัย ยี่สิบเก้า ปีจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นนอแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ โดยแม้เสือแบล็กจะชกแบบรัดกุมแต่สุดท้ายเสียท่าโดนหมัดฮุกซ้ายสุดคมของงอเคียมรันเข้าที่ปลายคางหลับแบบไม่ทันตั้งตัวในเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของของยกแรกส่งให้เคียมรันยืดสถิติชนะรวดสามไฟติดและคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทครั้งแรกพร้อมคว้าสัญญานักกีฬาวันเป็นคนที่ สิบเจ็ด ของรายการนี้ ด้านศึกกู้ศรัทธาของสองอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเพชรนงเพชรเฟอร์กัสนักชกเชิงสูงวัย สามสิบแปด ปีจากอุดรธานีโชว์ทีเด็ดดับซ่าอลาวดีรามาซานอฟจอมหมัดนอกตำราวัย ยี่สิบเก้า ปีจากรัสเซียในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสาม สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เริ่มยกแรกต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะออกอาวุธกันไปมาได้อย่างสนุกสุดมันเข้าสู่ยกสองเป็นทางด้านเพชรทนงที่ยังคงเดินบี้ขนอาวุธออกมาถล่มอลาเวอร์ดีทุกทิศทุกทางจนท้ายที่สุดนักชกนอกตำราจากรัสเซียต้องยอมจำนนส่งให้เพชรทนงปิดจ็อบชนะ ที เค โอ ไปได้ในนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของยกที่สอง ส่วนอีกหนึ่งคู่ดูเดือดที่แฟนมวยตั้งตารอระหว่างป้อมเพชร พี เค แสนชัยและสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งในศึกภาคสองกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบสองปอผลปรากฏว่าสุริยันเล็กปล่อยหมัดปลิดวิญาณสมฉายาไอ้หมัดเคลื่องควายกดน็อกล้างแค้นป้อมเพชรได้แบบสะใจในช่วงงอสิบวินาทีสุดท้ายก่อนหมดยกแรกเก็บแต้มชัยเป็นครั้งที่หกรวมถึงคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทได้เป็นครั้งที่แปดติดต่อกันทำให้ยอดรวมสะสมพุ่งสูงเป็นเงิน สองจุดแปด ล้านบาทไม่รวมค่าตัว โดยค่ำคืนนี้มีสามนักสู้ใจเด็ดทำผลงานดุดันโดนใจบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงไม่รอช้าสั่งมอบโบพิเศษติดมือกลับบ้านให้ทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทไม่รวมค่าตัวรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท หนึ่งล้านห้าแสนบาทได้แก่สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งปกรณ์พีเคแสนชัยและเคียมรันนาบาติ สรุปผลการแข่งขันทุกคู่วันลุมพินี หกสิบแปด คู่เอกพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยชนะคะแนนเอกฉันท์โจนาธานดิเบลลาชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ คู่รองซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องธรณีสอสมหมายมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ เคียมรันนาบาติชนะน็อกเสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีของยกแรกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เพชรนงเพชรเฟอร์กัสชนะ ที เค โอ อลาวดีรามาซานอฟนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีของยกสองคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ ชาโดสิงห์มาวินชนะคะแนนเอกฉันท์จิมมี่วีโนมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ปกรณ์พีเคแสนชัยชนะน็อกราฟฟี่โบฮิกนาทีที่ สองนาฬิกาสิบห้า นาทีของยกแรกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ ไทสันแฮริสันชนะคะแนนไม่เอกฉันท์สิบหมื่นโค้ดนายมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะชนะคะแนนเอกฉันท์คมอาวุธ เอฟ เอ Group มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งชนะน็อกป้อมเพชรพีเคแสนชัยนาทีที่ สองนาฬิกาห้าสิบนาทีของยกแรกมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ คาอิโตะซากากูชิชนะคะแนนเอกฉันท์หลานชานเต็งคิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ โคเฮอิวากาบายาชิชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ซานหลางเกอซี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ เรียวตะฮาชิโมโตะชนะน็อกยูโตะอูเอโนะนาทีที่ สองนาฬิกาห้านาทีของยกแรกมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอ